สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ ไปเบิ่งหัวมันครับมังกรขาวปาดเบิ่งพี่น้อง โอ้มันธรรมดาได้หัวมัน <laughs> ใหญ่กว่าให้เฮาอีก <laughs> ครับ อายุขวบแล้วนะพี่นะ ครับมังกรขาวของไร่พี่ยังกับพี่พุทธิพงษ์บ่พุทธิพงษ์บ่ ไร่เพิ่น ครับ อยู่บ้านแสงสว่างครับตำบลแสงสว่างอำเภอหนองแสงอุดรครับ นะครับ มันใหญ่เลยได้พี่น้อง หัวแบบ แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวเพิ่นมากู้ตอนมันถูกโพด ถ้ากู้สมัย3บาท30มันสิเข้าท่าอยู่ ของเฮาก็คาดหวังว่าสิได้หลายคือกันครับ แต่ว่ามันก็สุดท้ายมันก็ไม่ได้ครับ มันก็2บาท40ได้ยินว่าไอ้2บาท40
ได้เยอะ
ครับ พอดีได้เงินค่าเทอมหลานพอดี นะครับก็พอได้นั่นอยู่ มันเป็นมันมังกรขาว กระถามเช็คกับกูรู้แล้วเพิ่นว่ามันคนละอันกับ CMR ว่าซั่นบางอันกับ CMR 89นะครับ อันนี้รถอิหยังครับ F Ever บ่เนาะ
บ่ครับ
ซินคอม
ของแคม
อ๋อแท็กเตอร์แชมป์แท็กเตอร์แชมป์โอเคปัญหามันหลายวะครับ
บ่มีเลยเหรอครับ
พอได้อยู่เนาะ
ปัญหากับบ่จุกจิกดอก
อ๋ออันนี้รถไถแชมป์ครับ
การใช้งานธรรมดา
ครับ นี่ครับ หัวใหญ่ครับ มัน บำรุงง่ายก็อ้อยอยู่หรอกเพราะว่า เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ กลางไร่เนาะ ของพี่น้องบ้านไทยแสงสว่างนะบ้านติดกันเพื่อนแล้วล่ะครับ เพราะว่า ให้มันจะเป็นแบบ เขตแดนหมู่บ้านนะครับ เพื่อนก็ไม่เฮ็ดให้อยู่ฟังทางนี้นะครับ พูดมีสองเจ้าเลยครับ เดี๋ยวเพิ่นกำลังไปส่ง ล้านอยู่อีกเจ้าหนึ่งนะครับ เมื่อวานผมมาบ่ท่านเพิ่นพี่น้องนะครับ ก็เลยให้เบิ่ง เนี่ยนะครับ เดี๋ยวสิย่างผ้ายางเบิ่ง แต่ว่ามันสิได้จักหน้าที่เท่านั้นแหละเพราะว่ามันแดดร้อนครับ พอดีผมมาอีกเจ้าหนึ่งรถไถเมื่อวานที่ไถอยู่แปลงนี้นะเขาหยุดงานวันนี้เป็นวันหยุดเขานะครับ เริ่มถามเพิ่น ก็เลยบอกว่าคิดพอว่ามันมีพีไอเพิ่นกูมั่นอยู่นะครับ เนี่ยนะครับกำลังกู้เนี่ยครับเดี๋ยวเพิ่นก็จะฟันเงามันออกครับ เดี๋ยวนี้กู้มันบ่คือเก่าแล้วสมัยแต่ก่อนเนี่ยใส่รถหกล้อเพิ่นมากู้เดี๋ยวนี้เพิ่นมีรถไถ กู้ก็ไปส่งร้านก็ง่ายครับ มันบ่คือนั่นแหละ บ่มีลมเลยบาดนี้โอ้ย นี่ครับเดี๋ยวเพิ่นก็ฟันเงาออกฟันเงาฟันเงาฟันเงาออก เริ่มเก็บตรงนี้กัน มันได้จักตันครับไอ้รถอันเถื่ออันรถบรรทุกนี่2 ตันได้บ่
น้ำหนักเลยอันนั้น
น้ำหนัก หักออกแล้วได้บ่เหลือจักตัน
3 ตันกว่าเนี่ย
3 ตันปาดโธ่ เกือบหมื่นบนตัวแต่ละเที่ยว
เป็นราคาก็ได้เยอะ
6-7 พันอยู่ดิ เอามาแล้วพี่น้องเอ้ยแดดบาดนี่ โอ้ย เครื่องฮ้อนตัวบาดนี่ นะครับเดี๋ยวถ้ามันดับไปผมก็จะตัดไปช็อตเดี๋ยวจะไปตั้งอยู่ ในโฮมดอกพี่น้องว่ามันฮ้อน มันเน่าแดดก็มีครับพี่น้องมันนั่นมันแดดมันฮ้อนจังซี่มันก็เน่าเพิ่นก็ต้องเฝ้าเก็บกู้กัน แต่ว่ามันพันไอ้ลำมันนี่เพิ่นขายไปแล้วเด้อครับบ่ต้องไปถามหาเด้อพี่น้องทางนี้ มันบ่มีให้อีกแล้ว เป็นที่ต้องการหลายเลยครับพันมันลำมันเนี่ย บางคนเพิ่นก็ฉลาดเพิ่นก็เอาไปอัน สับใส่กล่องเป็นท่อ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 นขายแต่ว่า เนี่ยนะครับเพิ่นเริ่มสับแล้วเห็นบ่พี่น้องนี่เป็น กรรมวิธีของ โอ้โทษกล้อง นะครับ เพิ่นก็สิสับไปน้ำสับเอาเงามันออกนะครับ เอาเงามันทิ้ง เพิ่นก็สิเก็บไปน้ำพี่น้อง สับ มันที่เห็นนี่มันบ่แม่นมันนานะครับแต่ว่าประเด็นมันคือมันเป็นมันปีเพิ่นมันนามันไร่นี่แหละแต่ว่า จังหวะมันบ่ดีเพิ่นมาขายออกช่วงที่จังหวะมันนามันกำลังสิออกนะครับ มันก็เป็นช่วงที่โรงงานเพิ่นถือกดโรงงานก็กดราคาเฮานะครับ แต่ว่าถ้าเฮาไปส่งโรงแป้งเองมันก็อีกราคาหนึ่งแต่ว่าประเด็นมันก็คือมันไกลหนึ่ง สองมันก็เสี่ยงคือกันแหละนะครับก็เลยบ่ค่อยไปได้ไปโรงแป้งดอก ก็ส่งร้านย่อยนี่แหละครับ ส่วนของเราก็น่าจะเป็นสักวันอังคารนะครับถึงจะได้เก็บกู้เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยตัดพันธุ์ออกแล้วนะครับแต่ว่าพอดีต้องไปมอบตัวหลานที่เรียนนะครับก็เลยแบบว่า เอาจังซี่ก่อนนะครับ เอามันออกเราสิปลูกยังไงคือเอา เสียวท่อนไผ่มาบ่
มันคือเก่า
เพิ่นมีท่อนพันธุ์ไว้อยู่บ่ครับ มังกรขาวเนี่ยมันแน่นอนอยู่ดอกครับแต่ของเฮาอยู่เหลืออยู่4ไร่ ก็ใส่มังกรขาวแต่ว่าบ่ทันได้กู้นะครับ แต่ว่าสิเอาห้วยบง90ออกก่อนนะครับ มันหัวใหญ่อีหลีครับไอ้ห้วยบงไอ้ มังกรขาวเนี่ยนะครับ แต่ว่าได้ยินอยู่บางคนเอิ้นว่าหน้าขาวนะได้ยินอยู่ นะครับ มันจะเป็นจังซี่แหละครับในการเอิ้นชื่อมันก็ลำบากเฮาก็สื่อสารแต่ว่า นะครับหัวใหญ่เห็นบ่ครับอ้ายเพิ่นสับอยู่หัวใหญ่เลย นะครับ ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเทคนี้ คลิปนี้ผมเอาแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวมันเครื่องมันฮ้อนครับเดี๋ยวมันก็จะตัดไปแล้วครับ เพราะมันฮ้อนนี่เลยครับบรรยากาศ 30-40 กว่าแน่นอนแหละนะครับ